เดี๋ยวพี่ไปส่งนะเชล
ค่ะ พี่เต็มฟ้า
มิเชล พี่หิวแล้ว
ได้เลยค่ะพี่
พี่หิวแล้วเซเว่นอยู่ตรงไหนหรอ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อยู่ข้างหลังไงพี่
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวไปซื้อกิน มิเชลกินอะไรบอกพี่มา
อยากกินไอติมค่ะ
เลยพี่เอาเงินมาประมาณหนึ่งร้อยบาทพอดี
เย่เย่เย่หนึ่งร้อยบาท หนูอยากเอาไอติมรสช็อกโกแลตค่ะ หนูชอบ มาด่าพวกเราก่อนนะโอเล่ ต้องเจอแบบนี้ นี่แน่
อย่าทำฉันเลย
โอเล่นิสัยย่ำแย่จริงๆเลย เฮ้อ
ทำไมไม่มีคนรักฉันเลย ฉันทำอะไรผิดก่อน
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อย่าด่าคนอื่นไปทั่วนะคะ ไม่เพราะไม่ฉะนั้นจะโดนรายงานหรือบล็อกก็ได้ค่ะ อย่างเช่นก็คือเด็กหญิงโอเล่นะคะ ชอบไล่ด่าคนอื่นไปทั่ว อย่างเช่นเขาว่าน่าสมเพชอะค่ะ ทุกคนต้องระวังนางหน่อยนะคะ